เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น สองคูณสอง ปิดตาแบบละเอียดกันนะครับ โดยอย่างแรกที่เราต้องจำก็คือ ในการเล่น สองคูณสอง ปิดตา เราจะใช้แค่สูตรเดียวเท่านั้น ไม่ต้องจำสูตรอื่นเพิ่มมากมายนอกจากวิธี setup ต่างๆนะครับ ก็ใช้สูตรตามนี้ ก็เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเล่นรูบิก สองคูณสอง ปิดตานั้นเราต้องมีวิธีการจำเพื่อจะเล่นปิดตา ก็อย่างเป็นผมนี่ก็จะใช้สีเขียวด้านหน้าแล้วก็สีขาวด้านบนเป็นหลักนะครับ เพื่อความง่ายในการเข้าใจของผมแล้วก็คนดูนะครับ เราจะมีวิธีการจำชิ้นส่วนต่างๆ เป็นตัวหนังสือนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นตัว A นะครับจำไว้ข้างบน เราเอาสีเขียวด้านหน้าแล้วก็สีขาวด้านบนนะครับ แล้วก็อีกตัวชิ้นแรกตัวนี้คือตัว A ตัวนี้คือตัว B ตัว C ตัว D นะครับ เปิดต่อมาด้านซ้ายก็เรียงต่อไปเลยนะครับ ตัว E ตัว F ตัว G ตัว H แล้วก็มาหน้านี้ I J K L M N O P ข้างหลังก็ Q R S T นะครับ ส่วนด้านล่างก็ U V W X มีตั้งแต่ A ถึง X นะครับ มีทั้งหมดเอ่อยี่สิบสี่ ตัว ก็เล่นๆไปเดี๋ยวก็จะพยายามจำได้เอง เพราะว่าการเล่นรูบิก สองคูณสอง ปิดตา มันก็คือการเล่นรูบิก สามคูณสาม ปิดตาเวอร์ชันแค่แก้ corner อย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเล่น สอง สอง ปิดตาไปแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับการเล่นแก้ corner ของ สอง สาม ได้นะครับ โดยหลักการการเล่นรูบิก สอง สอง ปิดตานั้นง่ายๆ คือเราจะต้องมองหลักๆอยู่ที่ตำแหน่งตัว E นะครับผม กับตำแหน่งตัว V โดยถ้าเราทำการใช้สูตรแล้ว ตำแหน่งตัว E กับตำแหน่งตัว V มันจะสลับกันนะครับ อย่างเช่นผมจะใช้สูตรนี้ นี่ครับ จะสังเกตว่าทั้งโลกเหมือนเดิม มีเปลี่ยนแค่สองชิ้นก็คือชิ้นของตัว E ไปตัว V ตัว V ไปตัว E นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นสีส้ม ตอนแรกเป็นสีส้ม มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้สีเหลืองก็สลับอยู่ตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นเวลาเราแก้เราก็จะดูจากตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีเหลือง แดง เขียว มาตรงนี้ก็คือชิ้นตรงนี้ ตำแหน่งตัว E คือสีเหลือง เพราะฉะนั้นเราต้องไปตำแหน่งตัว V แบบนี้ก็ทำการใช้สูตร มันก็จะทำการแก้ เพราะฉะนั้นเวลาแก้สองคูณสองเราก็จะมีการย้ายตำแหน่งเพื่อที่จะให้ตำแหน่งอื่นยังอยู่เหมือนเดิม เพื่อให้เราจำได้นะครับ มาดูยกตัวอย่าง เราจะใช้ตำแหน่ง E เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ และเราจะไปที่ตำแหน่ง V โดยเราจะใช้ตำแหน่ง E เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง V ถูกไหมครับ เราจะสลับสองตำแหน่งนี้ มาดูจากอันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสีเหลือง แดง น้ำเงิน ซึ่งเหลืองแดงน้ำเงินนั้น ต้องอยู่ทางตรงนี้นะครับ ต้องอยู่ตำแหน่งตรงนี้ถูกไหมครับ ซึ่งสีเหลืองก็คือตรงนี้นะครับ วิธีดูนะครับ เราเริ่มจากตัว E ตัว E คือสีเหลืองถูกไหม ซึ่งเราต้องดูก่อนว่าสีเหลืองตัวนี้มันเป็นสีเหลืองอันไหน เพราะว่าสีเหลืองเรามีอยู่สี่ชิ้น เราจะไปมั่วๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีตำแหน่งของมันอยู่แล้ว อย่างเช่นนี่สีเหลือง เป็นสีเหลืองของแดงน้ำเงิน เราก็มาดูว่าสีเหลืองแดงน้ำเงินอยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผม ก็คือเราต้องเอาสีเหลือง สลับกับตรงนี้ ซึ่งก็คือตำแหน่ง W นะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ อย่าดูผิด อย่างเช่น ตรงนี้สีเหลืองนะครับ อย่าไปตำแหน่ง U V หรือ X นะครับ เพราะว่าสีแดงกับน้ำเงินตรงนี้อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ โดยตำแหน่งเราจะยึดตำแหน่ง E เป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตำแหน่ง W ซึ่งแล้วเราจะทำยังไงในเมื่อสูตรของเรานั้นจะขยับแค่ E สลับกับ V ซึ่งตัวนี้อยู่กับ W แล้วเราจะทำยังไง เราต้องทำการ setup นะครับผม setup คืออะไร คือเราต้องขยับชิ้นนั้นมาอยู่ที่ตำแหน่ง V เพื่อที่จะเล่นได้นะครับ ก็ตามที่รู้ว่าถ้าเราใช้สูตรอะตำแหน่งทุกตำแหน่งเราอยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่สองตำแหน่งนี้ถูกไหมครับ ก็คือ E กับ V เพราะฉะนั้นผมก็ขยับ ผมอยากทำให้ W มัน ผมอยากย้าย E มาอยู่ W เพราะฉะนั้นผมจะย้าย W มาอยู่มาอยู่ V นะครับ เพราะเพราะว่าในสูตรของเรานั้นจะขยับ E กับ V ถูกไหมครับ ผมก็จะขยับ W แบบนี้ ตอนนี้ W มันอยู่ตำแหน่ง V แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้าสูตร E สลับกับ V ได้โดยการใช้สูตรเลยนะครับ พอเราใช้สูตรเสร็จปุ๊บ เราแค่ขยับ ตำแหน่งที่เราขยับมาตอนแรกกลับไปครับ มันก็ทำการแก้เรียบร้อย ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นสีแดงขาวน้ำเงิน โดย ชิ้น E ก็คือสีแดง ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เพราะว่าแดงขาวน้ำเงินก็อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ สีแดงก็อยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ เราก็ต้องทำการ setup N มาไว้ตำแหน่ง V เพื่อที่จะเล่นสูตรได้นะครับ ผมก็จะเอาลงมาอย่างนี้ นี่ครับ ตรงสังเกตว่าตรงตำแหน่ง N นั่นคือสีส้ม เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายสีส้มมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมย้ายมาแล้วถูกไหม มีข้อระวังนิดนึงนะครับ เวลาเรา setup เราจะทำยังไงก็ได้ ขอแค่ให้ ไอชิ้นที่เราต้องการมาอยู่ตรงตำแหน่ง V โดยมีเงื่อนไข โดยห้ามขยับตัวนี้เด็ดขาด อย่างเช่นผมอยากจะขยับมาตรงนี้แล้วผมทำอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตำแหน่งนี้ตำแหน่ง E มันเปลี่ยนไป มันทำให้การเล่นของเราอ่ะ มันจะไม่ถูกนะครับ กลับไป เพราะฉะนั้น จะหมุน setup ยังไงก็ได้ ขอแค่ตำแหน่งตัวนี้อยู่ที่เดิมนะครับ ตำแหน่ง E อยู่ที่เดิม ผมก็จะทำอย่างนี้ ใครจะไปหาเองหรือลองไปหมุนดูเอาเองก็ได้ครับ หรือถ้าใครไม่อยากหาเองก็ผมจะใส่วิธีการ setup ไว้ในใต้ description ก็สามารถ กดไปดูได้นะครับ พอผม setup เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเล่นสูตร หลังจากนั้นก็ undo setup ก็คือหมุนย้อนกับที่เราหมุนมาตอนแรกนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อย มาดูวิธีการจำนะครับว่าตอนเล่นเราจะทำยังไง เริ่มจากด้านไหนก็ได้ เพราะ สี่ สอง สอง ไม่มี center เนาะ สมมติว่าผมอยากเริ่ม ด้านนี้แล้วกัน ซึ่งเราจะดูจาก E ตำแหน่ง E เป็นหลักถูกไหมครับ ตรงนี้คือ E ก็คือสีขาว น้ำเงิน แล้วก็แดง ซึ่งสีขาวนั้นต้องอยู่ตำแหน่งตัวนี้ครับ เพราะว่ามันอยู่กับน้ำเงินกับแดง ซึ่งมันอยู่ด้านหลังนี้ ถ้าอ้างอิงก็ตาม center นะครับ สีเขียวด้านหน้า น้ำเงินอยู่ด้านหลัง แดงอยู่ด้านขวาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำเงินกับแดงควรจะอยู่ตรงนี้ และอันนี้เป็นตัว E เป็นสีขาว เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งก็คือ B นะครับ และเราก็รู้แล้วว่าตอนแรกอะเราต้องเล่น B แล้วก็ต้อง set up B แล้วก็เล่น แล้วก็ undo setup ถูกไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเล่นอะไรต่อไป เราดูจากตำแหน่งที่เราไปนะครับ สมมติเรา E เราไป B ใช่ไหมครับ E นี่คือสีเขียว ขาว แล้วก็ส้ม ซึ่งสีเขียวขาวส้มนั้น มันอยู่ตำแหน่งนี้ถูกไหมครับ มันอยู่ชิ้นนี้ ซึ่งตำแหน่งที่เราไปคือ B B คือสีเขียว ซึ่งสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ เขียวขาวส้มอยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้คือตำแหน่ง I นะครับ เราก็จะจำไปเลยนะครับ B I เพราะว่าหลังจากที่เราเล่น B เสร็จปุ๊บ สุดท้าย B มันก็จะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง E นะครับ เพราะว่ามันสลับ E กับ V เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นต่อได้โดยการดูจากอันนี้ต่อไปเลยนะครับ ก็เป็น B B ตรงนี้มาต่อเป็น I ส่วนตรงนี้นะครับผม สีแดง น้ำเงินแล้วก็เหลือง อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ชิ้นอยู่ตรงนี้ เรามาที่สีแดง เราก็ต้องไปที่สีแดงก็คือตำแหน่งตัวนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งเอ่อ O นะครับ B I แล้วเราก็ไป O O ตัวนี้ครับผม ก็สีนี้ก็มาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ สีเหลือง เขียว ส้ม อยู่ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง U ก็ถ้าใครยังจำตำแหน่งไม่ได้ก็ให้แนะนำให้ลองไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมผมมีตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันก็ เรามาที่ตำแหน่ง O ถูกไหมครับ ก็เหลือง เขียว ส้ม เหลือง เขียว ส้มอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ นี่ แล้วเรามาที่เหลือง เราก็ต้องไปตรงนี้ก็คือ U นะครับ ก็ B I O U นะนะครับ U ต่อไปน้ำเงิน ส้ม กับเหลืองนะครับ ดูจากตรงนี้ก็น้ำเงินส้มเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ U เราก็ต้องไปสีน้ำเงินก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือตำแหน่ง S นะครับ S ต่อไปแดงกับเขียว เราก็มานี่นะครับแดงกับเขียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ตำแหน่ง C มันก็จะได้เป็น B I O U S C ถูกไหมครับ โดยจะสังเกตว่า ถ้าเรามาจบที่แค่นี้ ตัวสุดท้ายมันจะมาอยู่ที่ตำแหน่ง E ถูกไหมครับ นี่คือตัวสุดท้ายที่ผมเลือก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราสังเกตดีๆนะครับ เรายังไม่ได้เลือกตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราเล่นเราต้องเช็คดีๆว่าเราเลือกทุกตำแหน่งหรือยังนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เลือกตำแหน่งนี้ออกมา เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งแล้วเราจะไปต่อได้ไงในเมื่อตัวนี้นะครับ ถูกที่ที่ที่ถูกต้องมันก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ มันก็คือน้ำเงินส้มขาว ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราไม่มีวิธี setup ของตรงนี้ เพราะว่ามันคือจุดเดียวกับจุดเริ่มต้นของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอจุดจบของเราแล้ว เราต้องเริ่มใหม่นะครับ ถ้าลูกมันยังไม่เสร็จ โดยการเริ่มไปที่ตำแหน่งไหนก็ได้ ที่มันยังไม่ถูกแก้นะครับ จากที่เราเลือกมาก็คือ B I O U S C ถูกไหมครับ ตำแหน่งที่เรายังไม่ถูกเลือกคือชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะไปเริ่มใหม่ที่ชิ้นนี้ โดยผมจะเลือกเป็น V นะครับ เพราะมันง่ายสุดละ ผมจะเลือกเป็น V ก็คือเริ่มใหม่นะครับ V ซึ่งตรงนี้แดง เหลือง แล้วก็ส้ม มันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดง แล้วก็ V แล้วก็มาเป็นที่ P นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมาจบที่ตำแหน่งเดิม แสดงว่าเราทำการจบลูกแล้วนะครับ B I O U S C V P ถูกไหมครับ เราก็จะทำการเล่นได้เลยนะครับ B นะครับผม setup B มาอยู่ที่ตำแหน่ง V แล้วก็เล่น setup กับ I นะครับ setup มาดู setup O นะครับ นี่ แล้วก็ U นะครับ เลื่อนมา S นะครับ แล้วก็ C ต่อไปก็ V นะครับ อันสุดท้ายก็ P เรียบร้อยครับ ไม่ได้ยากครับ ลองไปฝึกกันดูกันได้ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ ก็ไปแล้วครับ บาย